ตาหน่อยยำบักม่วงพี่น้อง มาแซ่บนำตาหน่อยครับผม ยำบักม่วงใส่ต้นหอมใส่กุ้งแห้ง <laughs> ใส่น้ำปลาร้านัวๆ บักขามก็มีเด้อพี่น้อง นี่บักขามต้นเขาเจ้าปั๊ม ที่แรกว่าสิตำบักขามนั่นละ โอ้ย มีแต่แนวสวดๆ มากินนำกันครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับผม ตำบักม่วง ตำบักม่วง นี่ ผู้ใดอยากกินบักขามหน่อยก็มากิน ขมคัก แล้วมื้อหน้าตำใส่ปูน้อยให้มึง ตำบักขามใส่ปูน้อย มา ยำบักม่วงแต่หน่อยเนี่ย มาพี่น้องมา พะโล้หลาย พะโล้หลายพี่น้อง มาใหม่ฮะ บ่เปรี้ยว บักม่วงบ่ส้ม
กินแล้วก็
มาขึ้นมา บักม่วงบ่ส้ม บักม่วงบ่ส้ม มา มาเร็วๆ บ่เผ็ดพร้อม ข่อยเฮ็ดพอดี แต่ว่าสีมันแดง มันแดงกุ้งซื่อ นี่กุ้ง นี่แม่ กุ้งน้อยๆ นี่แม่พี่น้อง พอดีกินบ่ท้องเสียจังซี่ บ่ค่อยเปรี้ยว อย่าว่าข่อยยั่วเด้อ ก็ยั่วอีหลีแล้วว่า มา เฮ้ย มาชิมเบิ่งไงครับ แล้วสิติดใจ เฮ็ดพอดี ซอยต้นไฟหอม ใส่น้ำ ครับ ไปกินกับข้าว ข้าวมันจ่อย
ไปซิม จะข้าวกันเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ บ่เผ็ด
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มันแดง มันแดงปูซื่อ เอ้ย แดงกุ้ง บ่เผ็ด ข้อยเฮ็ดบ่เผ็ด แล้วบักม่วงก็บ่ค่อยส้ม บักม่วงบ่ส้มเด้ โอ้ย กินเหี่ยหลาย
ขอโทษจ้ะ
คือว่าแลบลิ้นออกมาก่อน บ่ส้มแม่นบ่
จ้า จ้า จ้า
พอดี น่ะ เห็นบ่ ติดใจ
สวัสดีจ้า
กินบ่ กินบักนาวอ่ะ กินบักนี่บ่ ฮะ กินมะขามบ่
น้ำลายแตกจวกๆ อยู่พี่น้อง
เฮ้ย ไม่เปรี้ยว
มันบ่เปรี้ยวละ
ไม่ต้องกลัวท้องเสีย
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บ แซ่บมาก
มะม่วงใส่ตู้เย็นมันเสียมันสด
นึกว่ามันสิส้มกว่านี้ คืออย่างมื้อนั่น ที่บีเอามาน่ะ ส้ม ส้มกินบ่ได้เลย มันบ่ค่อยส้ม เพิ่งว่าเฮ็ดบ่เผ็ดพร้อม
เอา เขาว่าเจ้าของยูบีออกมา เจ้ามาจากไหนคะ
ประมาณ
ซื้อ 20 บาทเห็นปะ
มันตู้เลย
ของบีออกมาเบิดแล้วปะ
มันแล้ว อันนั้นส้ม มันบ่เหมือนดอก แต่ว่ามันเหี่ยว เขาเลยเอาถิ่ม มันเหี่ยวแหม แช่ตู้ไว้มันเหี่ยว
เฮ็ดแจ่ว
ตำแจ่วบักขาม หรือมะขาม
ขนาดคนเอานั่งหันหน้าไปทางพุ้นแล้วยังหันหาพ่ออยู่ นี่น่าอยากเห็นที่พ่อติอะ
ไปอาบน้ำ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวนี่อาบน้ำให้พ่อกินเอาก่อน
ไปอาบน้ำนะลูกนะ เดี๋ยวไปเข็นรถเล่นข้างล่างเนาะ โอเคไหม
จ้า
โอเคไหม หมูนี่เนี่ยเปีย
ล้างเลยพี่น้อง เพิ่นมันแอบแอร์เห็นไหม มันเปีย มันเป็นย้อนอีหยัง แต่หน่อยว่านมเหี่ยใส่สัตว์ปลาบ่แม่นดอก
มันอับซื่อๆ มันอับ หมูมันนอนเวลานั้นมันทับ ก็อับธรรมดา เหี่ยมันออกไหมเฮ้ย เหี่ยน้องออก
ข้อยว่าข้อยลูกก็คือกินนมบ่เหี่ย เจ้าก็ว่านม ถืกนมซั่นดอก
มันก็เลยเปีย มันก็เลยอับ
นี่ไปซื้อน้ำเกลือมา
ซื้อน้ำเกลือมาล้าง
มันแดงไหมพี่น้อง แดงแล้ว แต่ว่ามันบ่แดงหลายเด้ เนาะ มามื้อนี้มันแห้ง มันแห้งอยู่เด้ มันบ่แดง แต่ว่ามันมีกลิ่นไหม
จ้า มันอับ เออ น้องหนุน อับ
ก็เลยเขียนเอาน้ำเกลือล้างให้เพิ่น
อาบน้ำดีๆ ล้าง
จ้า อาบน้ำ แต่ว่าบ่ถูของเพิ่นดอก ย้านเพิ่นเจ็บ เดี๋ยวน้ำเกลือค่อยล้างค่อยเช็ดเอาให้ ผู้ใดมียาอิหยังถ้า ผู้ใดถ้าหูลูกเปียก็บอกให้เด้อพี่น้อง <laughs> มียาหยังใส่ยาหยังจั่งสิเซา
เอามาเอาบักขามไปกินในบักขามอ่อน
แต่หน่อยเอามาเพิ่นปั๊มบ่
ลุงเวทปั๊ม
อยู่ต้นไหน
ต้นอยู่ในหมู่บ้านเขาเจ้านะ
ข้างหน้าพุ่น ซอยแรกพุ่นนะ
ซอยสอง ซอยบ้านลุงเวท เขาเจ้าปั๊มออกจากนั้น มันย่านมัน
สายไฟบ่
เยอะหน่อยทำเนี่ย
หน่อยพอดีกิน
ถามตอบ เก็บไปแล้วเฮียมาสั่น อย่าไปตำใส่กะปูเด้อ กะปูนามันด่า
ใส่อีปูน้อย
ปูนาจะไปหาที่ไหนเราเนี่ย
ตำๆ แล้วก็แกะอีปูน้อยลง
ปูนา บ่รู้แล้วนะ
นาบ้านเฮาพุ่นแล้วนะ
เอา บ่เก็บเอาท็อปว่าซั่น ผมเก็บไปแล้วเมื่อวานมัน ต้นมันไงเนาะ มันต่ำ สองคนกับลุงเวท
หลวงพ่อบ่เห็นลุงเวทขึ้นมาเนาะมื้อนี้ ปกติสิมาเอิ้นนี่นี่
ก็บ่เผ็ดเด้ล่ะ
กินข้าวเป็นหยังเฮามื้อนี้
เขาเนี่ย
เบิ่งก่อน ย่านนี่นี่เขียว
กินกับหยัง
วันพระเขียวเด้นี่ นี่นี่
ว่าเขียวแล้ว ถ้าเขียวเขียวแล้วมึง
เมื่อวานเนี่ย เพิ่นบ่อยากนอนอู่แหมจ้ะ แล้วเพิ่นก็เลยฮ้อง ฮ้องแล้วบัดฮ้อง ฮ้องบ่แม่นตั้งใจฮ้องเด้อพี่น้อง อี้ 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 <laughs> เพราะแต่เฮารำคาญนี่แหม
บ่เคยฮ้อง วันพระเข้าฮ้องแล้ว แต่ก่อนมันอยู่พี่น้อง มันหน่อยฮ้อง วันพระวันศีลหน่อย ทุกมื้อบ่ฮ้องแล้ว นี่นี่
บ่นอน มักเล่น
ไปอาบน้ำไปลูกไป ตามน้ำเรื่องล่างเด้อ รถไฟไปซื้อดอกไม้ ก็ไปไปตายาก
น้ำแดงก็อันนั้นนะ น้ำแดงก็หมากพลู
เจ้าสิกินหยังกับข้าว
จักสิกินหยัง คิดหาหยังกิน
ต้มไก่บ่
เจ้าต้มไก่บ่ ข้าวเฮายังอยู่บ่
ข้าวยัง
ใส่
อิ่มบ่ อิ่มบ่ โอ้ อิ่ม
ต้มไก่บ่
ฮะ
เจ้าซื้อไข่มานำแหน่เด้อ จักแผงนะ โอ้ย บ่อยากอายพี่น้องบ่
โอ้ย แซ่บเนาะ
เบิ่งนี่นี่ เบิ่งนี่นี่ว่าทุเรศมาก มาดูนี่นี่ คุณพ่อ คุณพ่อทำอะไรคะ บอกพ่อ
ฮะ
ซื้อไข่มาจากแผงไงเด้อ
ไปซื้อพุ่นดอก ซื้อร้านส่ง
ซื้อไส
ร้านส่ง
เฮ้ย พ่อ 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 ยุงตอมแขนพ่อน่ะ
ฮะ
น่ะ ทั้งไตแหละ
ฮะ เออ แต่ซื้ออีหลีได้อข่อย
ไป แม่ไปอาบ
จังซี่ล่ะ จังได้กางมุ้งให้นี่นี่พี่น้อง ยามคืนนี่
จักบ่ได้ เข้ามาจังได๋พี่น้อง ยุงก็ได้
ติดดีเลยเด้
พี่เน่ แม่ไปเอาน้ำให้ใส่ให้อาบนะลูกนะ พี่เน่รอแม่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะ รู้ไหมคะ นอนรอก่อนนะ แม่ไปเอาน้ำให้อาบนะคะ รอก่อนนะคะ แป๊บนึง แม่ไปเอาน้ำก่อน
อาบน้ำมาเนี่ย
แม่ไปเอาน้ำใส่กะละมังให้อาบนะคะ
เรียบร้อย
สวย
ตำยำมะม่วง เปลี่ยนไฟ แค่ว่า มันกินว่า มันไหนเกลือจ้าครับ ก็หลายครับ ว่าใครบอกเพิ่มมั้ง เขาบ่ฮู้ว่าเจ้าบ่กิน
บ่กิน เป็นไฟของบ่มักเลย ไปกินได้อยู่คำสองคำ
ไป ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับผม แซ่บๆ เหมือนกัน สวัสดีครับ